สวัสดีครับพี่น้องพอกันคือเก่าเหมือนเดิมนะครับกับกับผมผู้กองสมพานพี่น้อง พอเก่าพอกันประมาณ แปดโมงครึ่งนะครับสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับ หกโมงครึ่งนะครับ ตรงกับวันที่สองมันนี่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเวล เวลาก็ว่าไปแล้วนะครับที่สมพานฟาร์มกบบ้านโนนราศีตำบลขอไร่ อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหันสารคามหาสารคามนะครับ มาเบิ่งวิธีการอนุบาลลูกกบหรือลูกกบพี่น้อง อันนี้ลูกกบหมูใหญ่เลยเนี่ย สิพาเบิ่งหมูใหญ่ก่อน นี่ เอาให้หมูใหญ่กินเอาเอาลูกอาหารลูกกบนะครับ เบอร์หนึ่งเขาเอิ้น เบอร์หนึ่งของไง ของซีพีมันสิเม็ดใหญ่นะครับมันสิพอดี เอาให้เขากินกินนิดหน่อยบ่กินหลายเขาก็อย่าให้หลายน้ำให้นิดหน่อยนะครับให้พ่อ ให้พ่อตัวไหนมันกินนะครับบางตัวก็บ่กินนะครับ เห็นบ่พี่น้องเขากินบ่ค่อยกินดีปานใดเนื่องจากอากาศเย็นนะครับ ถ้าอากาศเย็นเขาสิบ่ค่อยกินอาหารกบเนี่ย ลูกกบลูกกบเนี่ยนะครับเห็นบ่ โดนเขากิน แต่เขาก็กินนี่ดอกบัดเด็กๆไปเขาคอยกินไปกินไปก็หมดเลย แต่เขากันขันอากาศร้อนนี่ซ้ำนี่เอาลงไปซ้ำนี่เกลี้ยงดินเนี่ยพี่น้องบ่ยั่งเลยนะครับ ให้เขาเล็กน้อย ฟ้าปิดมัน เพราะเขาบ่กัดกันนะพี่น้อง แต่กัดที่เขาหน่ะว่าสัญชาตญาณเขาเคยกัดนะครับ นี่ให้เขาจักหน่อย ยังขึ้นเขาสิโผล่ออกเขาสิลงว่ายน้ำนี่เห็นบ่พี่น้อง ว่ายน้ำไปหากินนั่นแหละว่ายดินนะครับ นี่ ลูกกบพวกนี้เขาอยู่เคยอยู่ในบ่อนี่ตลอดแล้วนะครับเขาบ่เคยอยู่บ่อ ไปทางน้ำนะครับ เขาสิบ่ตายง่ายๆเลยเขาสิว่ายน้ำเป็นว่ายน้ำหากินอยู่อย่างเอาตัวรอดได้แล้วนะครับ ตัวหมูผมมาเมื่อคืนนี่ตายก็มีจมน้ำตายนะพี่น้อง เขาบ่เคยว่ายน้ำเขาอยู่ในกระชังน้ำอยู่ในกระชังน้ำเขาไปเกาะขอบฝั่งนะครับ ขอบฝั่งที่มันเป็น กับผาเขียวนี่มันที่เกาะปั๊บได้เลยนะครับแต่อันนี้ มันบ่เป็นกระชังน้ำเอ้ยมันมันเป็นบ่อพลาสติกมันมันตกมันเกาะบ่ได้นะพี่น้อง เกาะบ่ได้ก็ตายจมน้ำตายนะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับ นี่การอนุบาลลูกกบนะครับให้เราระวังนะครับ นี่ไปเบิ่งกันพี่น้อง เอาพี่น้องเห็นบ่พี่น้องนี่ อันนี้คือลูกกบตายเกิดจาก เขาเคยอยู่กระชังน้ำนะครับกระชังน้ำข้างๆเป็นผาเขียวมั้งล่ะ มันเขาลอยมาเกาะจังซี่ เขาเกาะมาอยู่เขาเลยตายนะพี่น้องปกติผาเขียวเกาะติดตับเลยเด้นะครับ เนี่ย เห็นบ่พี่น้องมันสิมีปัญหาขึ้นมาเนี่ย เขาสิตายนะครับ เท่ากับตายก็ทำนี่แหละว่าว่าตายอีกหรอกมูนี่เขาปรับตัวได้แล้วนะครับนี่ แต่ก็ผมลดน้ำลงให้เขาแล้วตะกี้น้ำสูง มันเกาะฟังได้แล้วตอนนี้เกาะก็ว่าดีปานใดดอกนะครับ มันก็คือผาเขียวนะครับ มันเป็นพลาสติกมันสิมืนนะครับ มูนี่ปลอดภัยนี่เขาขึ้นขึ้นขึ้นผาแล้วเนี่ย เอาอาหารให้กินเขาบ่เคยฉันฉันกินหรอกพี่น้องเขากินด้วยท่านเป็นนะครับอันหนึ่ง นับสองเย็นนะครับมันเย็น มันกินเป็นบางตัวกินเป็นบางตัวนะครับ นี่ การอนุบาลเขานะครับแต่ให้จักน้อย เพราะว่ามื้อนี้บ่ทันให้เขาจักเจียให้ตอนเย็นนี่ นะครับ ให้ตอนเย็นก็เลย ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนี่นะว่าเฮ็ดจังไดนะครับ นี่ เบิ่งหมู่นี่อีกพี่น้องบ่อนี่บ่อที่สองมันมีสามบ่อ นี่คือการตายกันพี่น้อง นี่มันบ่แข็งแรงลอยน้ำไปมันขึ้นบ่ได้ ก็ตายเลยนะครับ ลอยน้ำจนจนตายเลยเด้นะครับเขาเขาบ่จักคำไปนะครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวนี้เขาปรับตัวได้แล้ว นะครับ ตายว่าเพียงถือว่าธรรมดา มันสิอยู่บ่รอดมันสิบ่อยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับว่าถ้าเขาเป็นโรคเป็นโรคตายเบิดบ่เลยพี่น้อง เนี่ย อันนี้มันเป็นอุบัติเหตุคือนะครับ นี่ เพี่ย มือน้องลอยลงเลยอย่างเงี้ย เนี่ยพี่น้องเห็นไหมเขาลอยมาทีละครับ ตัวใดบ่แข็งแรงก็ตายนะพี่น้องมันขึ้นนั่นบ่ได้ นี่มันขึ้นดำๆบ่ได้นะครับ เขาบ่จักกับนี่เขาบ่จักกันแพ้นะครับ บางตัวก็ขึ้นแพ้บางตัวบ่ขึ้นบ่ขึ้นมั่วได้บ่ขึ้นแพ้เดสมอรีนะครับพี่น้อง แต่ผมก็ลดน้ำลงให้เขาแล้วล่ะที่แรกน้ำสูงมันลดลงมันพอมีหม่องเกาะขอฟังอยู่พี่น้อง เรื่องบ่อนี่อีกนะครับ นี่เห็นบ่พี่น้องเสริม มีแพร่เสริมด้วยนี่ มันบ่เต็มเรือไว้ทั้งนี้ย่ำนั่นให้เขาเกาะไว้ กันเขาจมน้ำนะพี่น้องแล้วก็ลดน้ำลงอีกคือกันนะครับ ให้เขาตื่นไว้เดี๋ยวมึงรุดมันสิตื่นอีกก็นี่อีกรอบรุ่นนะครับ ผมลืมนะครับผมก็ปรับตัวบ่ทันนะครับ <laughs> รุ่นสิตื่นก็นี่เขาบ่ตายสักตัวน่ะ แต่ว่าก็สิตายก็หรอว่ามันมันปรับตัวบ่ได้นะครับ ก็พอกลับตัวบ่ได้ ก็เคยอยู่ผ่าเขียวผ่าเขียวมันนึบเลยเด้เกาะติดปั๊บเลยเด้ผ่าเขียวนะครับ ทุบอยู่กับช่างรางที่ผ่าเขียวนั่นก็ มอกับช่างรางก็ขึ้นอีกแล้วพี่น้อง ขึ้นหลายตัวเลย อีกสามมือเอาขึ้นมาอีกนะครับ สามมือขึ้นเอามือเอาหมูนี่ลงไปเลยเนี่ยหมูลูกกบเนี่ย นะครับเอาหมูลูกกบไปลูกหวกนะครับหมูที่เขาขึ้นขาเดียวลงไปแค่ เอาลงไปเปลี่ยนนะครับแล้วก็ขึ้นหมูหนึ่งขึ้นหมูหนึ่งลงนี่นี่แหละพี่น้อง ว่าที่พ่อมันนี่ก็ไม่ได้พ่อซ้ำ มันมีบ่อใส่เห็ดบ่อสั้นแล้วนะพี่น้อง อืม เขาหากินของเขานี่แหละ ก็เขาไม่กินหรอกช่วงนี้ มันหนาวนะครับแต่ว่าร่างกายคือถือว่าดีก็หมู่หมู่บ้านเดียว บ่มีตัวเอลคิวนะครับคันเขากินอาหารอะไรเขาเอลคิวเด้ ตัวเอลคิวบ่เคยมีนะครับบ่เห็นนะครับกำลัง กำลังพัฒนาตัวเองกำลังหัดกินอาหาร สักสองสามมื้อกินอาหารเป็นก็ เอาให้สมาชิกสมาชิกจองไว้แล้วนะครับ ลูกกบสมาชิกจองไว้แล้วนี่ <laughs> ท่านท่านใดอยากสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดอยากได้ก็โทรมาเลยพี่น้อง ศูนย์ เก้า หก เก้า สี่ เก้า แปด เก้า เจ็ด หนึ่งจุดสองยังอยู่นะครับนี่ขึ้นอีกอยู่นะครับ นี่ ศูนย์ เก้า หก เก้า สี่ เก้า แปด เก้า เจ็ด หนึ่งตามนั่นแหละ โอ้ยมาไกลๆพี่น้อง อยู่ใต้อยู่ใต้ล่างคลิปนั่นแหละพี่น้องเบอร์โทรนะครับโทรมาเลยพี่น้อง มาปรึกษาเลี้ยงกบก็ได้เลี้ยงไหนก็ได้ นะครับได้สู้เลี้ยงนะครับ เกี่ยวกับกบได้เลี้ยงแนวอื่นบ่ค่อยได้ปานใดนะครับ เอาคลิปนี้ก็เอาซ้ำเมียเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่งพอหอมปากหอมคอเนาะสิไปปลูกต้นตะไคร้ก่อน ปลูกไว้พี่น้องซับตะไคร้เนาะครับ พี่น้องท่านอยากท่านใดท่านใดซับกดซับด้วยพี่น้องเด้อซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์เพิ่นว่า สวัสดีครับ